แม่สอดตรวจพบโควิดเพิ่มอีก สิบแปด รายต้องสั่งปิดตลาด สอง วัน เพื่อทำความสะอาดหลังพบต้นตอโควิดระบาดในห้องน้ำสาธารณะค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณตลาดพระเจริญเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดมีประกาศคำสั่งด่วนจากสบคจังหวัดตากโดยนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้ทำการปิดตลาดสดพระเจริญทั้งหมด ที่ขายของสดและของแห้งทันทีภายในเวลา แปดนาฬิกาและให้หยุดค้าขายเป็นเวลา สอง วันหรือ สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อที่จะให้กองอนามัยและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดนำสารเคมีมาทำความสะอาดฉีดล้างทั้งตลาด ขณะที่เหล่าบรรดาแม่ค้าในตลาดสดพระเจริญต่างเร่งนำสินค้าส่งให้กับลูกค้าและเก็บสินค้าให้ทันเวลาที่กำหนดจนเกิดความวุ่นวายทั้งตลาด แต่ก็ไม่มีใครบ่นเนื่องจากว่าเข้าใจสถานการณ์เป็นอย่างดีจึงให้ความร่วมมือฝ่ายราชการหวังว่าจะได้กลับมาค้าขายได้เร็วยิ่งขึ้นส่วนสาเหตุการปิดตลาดครั้งนี้มาจากการระดมสอบสวนโรคครั้งใหญ่ สี่ จุดรวม สองพันสองร้อยสี่สิบหก คนพบผู้ติดเชื้อโควิดรวม สิบสี่ คนซึ่งจุดแพร่เชื้อเป็นจุดที่เกิดจากห้องน้ำสาธารณะภายในตลาดซึ่งมีผู้ใช้บริการจำนวนมากโดยผลการตรวจเชิงรุกโควิดสองรอบวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ตรวจคัดกรอง เก้าร้อยห้าสิบสาม รายพบติดเชื้อสองรายรอบที่สองวันที่ห้ากุมภาพันธ์พบติดเชื้อสิบสี่รายนอกจากนี้ยังนำกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำกว่า ห้าสิบ คนกักกันที่ Local Quarantine โรงแรมภูอินและมีการตรวจคัดกรองกลุ่มดังกล่าวซ้ำอีกครั้งผลเจอโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก สิบ รายเป็นซากเชื้อ สาม รายทั้งหมดเป็นผู้ที่อยู่บริเวณห้องน้ำ แม้แต่เด็กเก็บเงินค่าห้องน้ำยังติดทั้งหมดถูกนำเข้ารักษาในโรงพยาบาลแม่สอดทันทีสรุปคลัสเตอร์ ลุงวัย เจ็ดสิบห้า ปีติดเชื้อรวม สามสิบห้า ราย ขณะที่สาธารณสุขอีกชุดลงพื้นที่สุ่มตรวจคัดกรองร้านค้าตามท่าเรือริมแม่น้ำเมยจำนวนหนึ่งร้อยรายเป็นชาวเมียนมาทั้งหมดพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน แปด รายขณะที่นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากสั่งสาธารณสุขสำรวจบุคคลที่ตกหล่นยังไม่ได้เข้าคัดกรองในพื้นที่ตลาดสดและชุมชนใกล้เคียงสองครั้งที่ผ่านมาเพื่อจะทำการตรวจปูพรมอีกครั้งเป็นครั้งที่สาม
ตลาดปิดเดือดร้อนไหม
เดือดร้อนครับ
เป็นยังไงบ้าง
เดือดร้อนมาก ลูกค้าก็ไม่มา
อืม
แม่แล้วร้านปิดไอ้ตลาดปิดด้วยครับ ปิดแล้วทีนี้ลูกค้าก็ไม่มากันแล้ว
เหรอ
ครับ
ปกติ
รายได้ก็ตกไปเลย
รายได้ตก
ตกเลยครับ
ปกติวิ่งวันได้กี่เที่ยวอ่ะ
วันละช่วงนี้ประมาณบางทีก็ไม่เกินสามเที่ยวสี่เที่ยวครับ
เออ แล้วถ้าตลาดปิดอ่ะ
ตลาดปิดนี่ออกมานั่งครับอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรครับ
เหรอ
เผื่อจะได้มั่งได้นู่นได้นี่มั่ง
เหรอ
ครับ
แย่เลยเนาะ
แย่เลยครับ
ก็ปิดช่วงสั้นๆเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิดเลยครับ
พรุ่งนี้เปิดแล้วนะ
ครับ